ริบบิ้นชาลีสีทองสวยๆค่ะ วันนี้จะมา พามาทำวิธีการขยายพันธุ์ยังไง ให้ริบบิ้นชาลีของเราฟูล้นกระถางเร็วๆในระยะเวลาอันรวดเร็ว แล้วก็ วิธีการรดน้ำยังไงให้น้องเขายังฟูอยู่นะคะ เดี๋ยวเรา มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะมาเตรียม น้องริบบิ้นชาลีก่อน เราจะตัดเอาเฉพาะส่วนยอดนะคะ เอาเฉพาะส่วนยอดแบบนี้ นะคะ เอาเฉพาะส่วนยอดแบบนี้เท่านั้นนะคะ เลือกมาเฉพาะส่วนยอดค่ะ เราจะไม่เอาแบบ ยาวๆแบบนี้นะคะ ถ้าตัดมายาวๆแบบนี้ให้ตัดสั้นๆ เอาเฉพาะ ส่วนยอดนะคะ เลือกตัดเฉพาะ ส่วนยอดแบบนี้เพื่อนำมาขยายพันธุ์นะคะ เรามาดูวิธีการขยายพันธุ์กันเลยค่ะ นี่คือยอดริบบิ้นชาลีสีทองที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ตัดเอา เฉพาะ ส่วนยอดค่ะ วันนี้เราจะใช้กระถาง4นิ้วนะคะ รองก้นกระถางด้วย กาบมะพร้าวสับกันดินไหลออกค่ะ แล้วก็ ใส่ดินปลูกของเราลงไปค่ะ เราจะยังไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเป็น ไม้ ปลูกใหม่ ใส่ลงไปให้เต็มเลยค่ะ รดน้ำก่อนนะคะ พอชุ่ม หลังจากนั้นเราก็จะใช้ ยอดริบบิ้นชาลีที่เราตัดไว้แล้วนะคะ เสียบลงไปเลยค่ะ ให้เต็มกระถางนะคะ เสียบให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็รดน้ำ ค่อยๆรดที่ด้านข้างเบาๆนะคะ อย่าใช้สายยางฉีด ค่อยๆรด แค่นี้ค่ะ น้องจะฟูมากเลย ทำไมถึงจะให้เอาเฉพาะส่วนยอดมาเสียบ เพราะว่าส่วนยอดเขาจะไม่ต้องเสียเวลาแตกยอดใหม่ออกจากข้อตานะคะ เขาจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้เลยจากส่วนยอด ที่เราเด็ดมาขยายพันธุ์นะคะ นี่เป็นหนึ่งกระถางที่ทำไว้แล้ว1อาทิตย์นะคะ ฟูเร็วมากเลยค่ะ แล้ววิธีการรดน้ำริบบิ้นชาลี อย่าใช้สายยางฉีดนะคะ เพราะว่าจะทำให้พุ่มเขาไม่เป็นพุ่มสวย จะทำให้มีตรงบางที่เขาแหว่งลงไป เขาจะไม่เป็นพุ่มที่ฟูสวยนะคะ ให้เราใช้ขวดหรือบัวรดน้ำค่อยๆรดลงไปที่ด้านข้างแบบนี้นะคะ ถ้าอยากให้ริบบิ้นชาลีของเราฟูสวย เทคนิคง่ายๆ วิธีการดูแลให้ริบบิ้นชาลีของเราเป็นพุ่มสวยค่ะ อย่าใช้สายยางฉีดนะคะ ค่อยๆรดที่ด้านข้างค่ะ ฟูสวยเลี้ยงง่ายค่ะ ริบบิ้นชาลี แดดร้อยฝนร้อยได้เลยค่ะ